คลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะคะ แจกเงิน 500 บาท 2 เดือนนะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่หรือต้องอัปเดตสิทธิ์อะไรหรือเปล่า มาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาตอบคำถามนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะ ที่อยู่ในกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ500 บาท 2 เดือนนะคะ ว่าจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือว่าจะต้องเข้าไปกดรับสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่าต้องลงทะเบียนใหม่หมดนู่นนี่นั่นนะคะ ค่ะแต่ก่อนไปรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการแจกเงิน 500 บาท 2 เดือนนั้นนะคะ ในกลุ่มของเราชนะบัตรประชาชนนะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่ไหมนะคะผมบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่มีประกาศว่าจะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ คือเหมือนกับคนละครึ่งเลยนะคะแล้วก็บัตรคนจนเลยคืออยู่ที่เฉยนะคะ รอให้เงินเข้าบัตรนะคะ เสร็จแล้ววันที่1นะคะ ทุกวันที่1เนี่ยก็จะโอนเข้าให้นะคะ ทุกคนสามารถไปสแกนใช้ได้เลย แล้วก็รูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนหรือว่าไม่ต้องไปอัปเดตสิทธิ์อะไรต่างๆ ให้ยุ่งยากนะคะ คือรอเงินเข้าอย่างเดียวเลย ซึ่งนะคะจากเดิมแล้วนะคะ ก็จะได้รับ 200 บาทจนถึงสิ้นปีนะคะ แล้วก็มติครม.ที่ผ่านมานะคะ ให้อีก 300 บาทนะคะ เป็น 500 บาทนะคะ ซึ่งจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคม 2 เดือนนะคะ คนละ 500 บาท ซึ่งวงเงินนี้นะคะ ไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ บุ๋มจะไปหาข้อมูลกับทางรัฐบาล แล้วก็มาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้กับทุกคนแบบนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ